วันนี้มี นักดนตรีพื้นเมืองมาแต่เช้า <laughs> น้องชาย <laughs> ร้องแม่ปิงอะ ของเวียงเจียงใหม่ หน้าเฮาลูกแม่ระเมียง คนงามงามต้องงามคู่ความ เด่นดี ต้องหักศักดิ์ศรีของกุลสตรีแม่ย่าแม่ยิง เยือกเย็นสดใส เหมือนน้ำแม่ปิง มั่นคงจริงใจ ฮักใครฮักจริง สาวเอ่ยสาวเวียงพิงสาวเครือฟ้าเกยสมสาร อีกแม่สาวบัวบาน นั่นคือนิทานสอนใจ
ไปไปละ
โอเค
พ่อกัน
<laughs> พี่เอาน้องกายตัด ไม้ไผ่ให้อ่ะพี่ให้ใบมันหล่น ก็เดี๋ยวจะเอามาแปลงสร้างแบบทั่วนี่
เอาตึงเซ็ตตึงขึ้นเลย
เออ
เออ
ถ้าลองบบังไว้กับอีหนูนี่น่ะ วันนั้นก็ลากอีอีสร้อยทองอ่ะ
เกี่ยวระวังไปคล้องเลย
เออเปรี้ยวไว้หันจ้ะ ของพระขว้าง
เกี่ยวเตะถ้าจะเป็นแผลน่ะ
เออ จำได้ได้ไปเอา อ่า แล้วได้ก่อนพระวันนี้เจ้านี่
หืม
ไปร้านมาละ
อ๋อได้แค่มาองค์เดียว มัน พอเหมาะละพระองค์สาวของกาย
<laughs>
พระกล่องกล่องนี่หมดนะ
โอเค
ได้นะ
ครับ น้องชายอยู่ลำพูน อยู่ปะเหว อ้าว โทรศัพท์เข้า <laughs> อาการค่อยยังชั่วแล้วค่ะ ไม่ค่อยมึนหัวเท่าไหร่ ไม่สบายจริงๆด้วย <laughs> ตอนนี้ดีแล้วค่ะ ค่อยยังชั่วแล้วค่ะ <laughs> โอเคค่ะ กาหลง โมก โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ